สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูชินะจะมาเล่นเกมกับเด็กๆอีกแล้วนะคะคุณครูชินะจะเป็นคนทาย ให้เด็กๆเป็นคนบอกว่า ตอบครูชินะ ว่าสิ่งที่คุณครูชินะทายเด็กๆไป หมายถึง เป็นกิจกรรมของผู้หญิงหรือผู้ชายเย่ ข้อแรกนั่นก็คือ เป็นกิจกรรม เกี่ยวกับการเล่นฟุตบอล นี่เด็กๆคิดว่าผู้หญิงหรือผู้ชายชอบเล่นเตะฟุตบอล ทายครูชินะได้เลยติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือเด็กผู้ชายชอบเล่นเตะฟุตบอลนั่นเองเยี่ยมมาก กิจกรรมต่อไปกิจกรรมที่สอง ชอบเล่นตุ๊กตา อุ้มตุ๊กตาแล้วก็มาแกว่งนอนเอเอ ทายสิคะว่าการเล่นตุ๊กตาเป็นกิจกรรมของผู้หญิงหรือผู้ชาย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือเป็นกิจกรรมของผู้หญิงนั่นเอง กิจกรรมที่สาม ชอบใส่กระโปรงชอบแต่งหน้าทาลิป เป็นกิจกรรมของผู้หญิงหรือผู้ชาย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะนั่นก็คือกิจกรรมของผู้หญิงนั่นเอง ต่อไป กิจกรรมต่อไป แบกของหนักๆได้ ต้องร่างกายแข็งแรง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะเป็นกิจกรรมของผู้ชายนั่นเองเพราะว่าผู้ชายตัวใหญ่ ถือของหนักๆแบกของหนักๆได้เยี่ยมมากเลยค่ะใครทายถูกทั้งสี่ข้อปรบมือให้ตัวเองเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายรักเด็กๆทุกคนนะคะ